สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ฟาร์มสุข Lifestyle my home นะคะ โดยลุงหากับป้าจิบจ้า ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมชมกัน วันนี้เราจะมาชวนกันปลูกผักค่ะ ปลูกถั่วฝักยาวเนี่ยแหละค่ะ เพราะถั่วฝักยาวเนี่ยเป็นผักที่มีรสชาติดีค่ะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู ก็ทำให้ทุกบ้านเนี่ยต้องมีติดครัวกันไว้เลยทีเดียว แต่ในบางครั้งเนี่ยก็หายากแล้วก็มีราคาแพงนะคะ ที่สำคัญบางครั้งเราก็ต้องมานั่งกังวลกับผักที่เราซื้อตามท้องตลาดว่าจะมีสารเคมีตกค้างหรือไม่ มาเลยค่ะ มาปลูกกันเลยดีกว่านะคะ เรามาดูซิว่าการปลูกถั่วฝักยาวมันจะเป็นเรื่องยากหรือเปล่า มาปลูกกันเลยดีกว่าค่ะ จะปลูกกันอย่างไรที่จะทำให้เรามีผักไว้ได้เก็บกินกัน เราจะปลูกกันแบบไหนที่เราจะได้มีเหลือไว้แจกจ่ายให้เพื่อนบ้าง ปลูกผักจะเป็นเรื่องง่ายหรือเรื่องยาก มาปลูกถั่วฝักยาวกับฟาร์มสุข Lifestyle my home กันเลยค่ะ การปลูกถั่วฝักยาวต้องเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินค่ะ ซึ่งในคลิปนี้ต้องขออภัยทุกท่านด้วยที่ไม่ได้บันทึกภาพตอนเตรียมแปลงและเพาะเมล็ดไว้นะคะ ขั้นแรกก็ต้องขุดดินทำแปลงกันก่อนนะคะ หมั่นพรวนดินให้ร่วนซุยผสมมูลวัวแห้ง แกลบดิบ ใช้แกลบขี้ไก่ที่เก็บไว้ประมาณหนึ่งปีค่ะ โรยด้วยปูนขาวเล็กน้อย ผสมคลุกเข้ากับดินให้เข้ากัน รดน้ำตาม ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน จะต้องมีการพรวนดินเพื่อปรับปรุงดินให้มีความร่วนซุยและเร่งให้ขี้วัวกับแกลบ เกิดการย่อยสลายและปลดปล่อยธาตุอาหารออกมานะคะ หลังจากนั้นหยอดเมล็ดถั่วลงแปลงค่ะ ในคลิปนี้ขอเว้นระยะห่างระหว่างเมล็ดสักหนึ่งคืบนะคะ เพราะพื้นที่เรามีจำกัด ซึ่งโดยทั่วไปควรให้มีระยะห่างระหว่างต้นไม่ต่ำกว่า สามสิบ เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างแถว ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ในช่วงนี้ให้เรารดน้ำเช้าเย็นทุกวัน รอประมาณ สามถึงห้า วันต้นถั่วจะแทงยอดออกมาจากพื้นดินค่ะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ให้รดน้ำตามปกติได้เลย จนต้นถั่วฝักยาวอายุประมาณ สิบห้า วัน เราจะใส่ปุ๋ยครั้งแรกกันค่ะ เป็นปุ๋ยสูตรสำเร็จที่หาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาด โดยการโรยด้านข้างของขอบแปลงปลูกนะคะ แล้วก็รดน้ำตาม อย่าโรยปุ๋ยชิดโคนต้นโดยเด็ดขาดนะคะ เมื่อต้นถั่วฝักยาวอายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ลำต้นจะเริ่มเลื้อย หรือเรียกแบบง่ายๆว่ามีมือจับ คือยอดของเขาจะยาวขึ้นเรื่อยๆ เพื่อหาที่ยึดเหนี่ยวค่ะ ในช่วงนี้เราต้องทำที่ยึดให้เขา นั่นก็คือค้างผักนั่นเองค่ะ ซึ่งค้างผักเนี่ยจะเป็นไม้เสากลม หรือเชือกตาข่ายก็ได้นะคะ แต่ขอแนะนำค่ะ ถ้าเป็นไม้เสาควรเป็นแบบกลมค่ะ อย่าผ่าซี่ เพราะรอยคมของไม้จะทำให้ต้นถั่วมีบาดแผลหรือหักได้ง่ายค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ต้นถั่วจะเริ่มไต่ยอดไปบนค้างผักแล้วนะคะ ให้เด็ดยอดถั่วฝักยาวออกได้เลยค่ะ โดยการนับคร่าวๆว่าให้มีใบจริงสัก หกถึงเจ็ด ใบ ก็เด็ดยอดหรือตัดยอดออกเลยค่ะ หลังจากนั้นจะมียอดใหม่แตกออกมาเพิ่มมากขึ้น มันเป็นเทคนิคการเพิ่มปริมาณการแตกยอดใหม่ค่ะ เพื่อจะให้มีการติดดอกและฝักเพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งเราก็ยังคงรดน้ำตามปกตินะคะ เช้าเย็น กำจัดวัชพืชที่โคนต้น และเพิ่มการดูแลโดยการใส่ธาตุอาหารเพิ่มเข้าไปก็ได้ค่ะ เช่นการใส่เปลือกไข่ไก่ที่ทุบละเอียดแล้ว เพื่อช่วยเพิ่มธาตุอาหารอย่างแคลเซียมที่เป็นธาตุอาหารรองให้กับต้นถั่วฝักยาวนะคะ ซึ่งจะมีส่วนช่วยให้ติดดอก ออกดอกถี่มากขึ้น แนะนำให้นำเปลือกไข่ไปตากแดดทิ้งไว้สักหนึ่งวัน เพื่อให้เปลือกไข่แห้ง ไม่มีกลิ่น หรือไม่มีเมือกไข่ดิบติดอยู่ค่ะ เพื่อที่จะไม่ทำให้มดหรือแมลงที่เป็นศัตรูพืชมาที่ต้นถั่วฝักยาว อันจะส่งผลร้ายกับแปลงถั่วฝักยาวของเราได้นะคะ เมื่อต้นถั่วฝักยาวเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะเริ่มแทงก้านช่อดอกออกมาที่ซอกใบค่ะ และยาวขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก้านช่อดอกจะผลิตดอกออกมา หนึ่งก้าน สามารถผลิตดอกได้หลายดอกเลยทีเดียวค่ะ แต่มีข้อควรระวังนะคะ เมื่อก้านดอกแทงออกมาแล้วเนี่ย มักพบว่าจะมีเพลี้ยมาเกาะที่ก้านช่อดอก ซึ่งเพลี้ยเนี่ยถือเป็นศัตรูพืชที่สำคัญของถั่วฝักยาวเลยล่ะค่ะ เพราะทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัยเนี่ยจะดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณใต้ใบ ยอดอ่อน ตาอ่อน ใบอ่อน ช่อดอกและฝักอ่อน ส่งผลให้ใบอ่อนหงิกงอ ดอกร่วง ไม่ติดฝัก และหากฝักอ่อนถูกดูดกินน้ำเลี้ยง จะทำให้ฝักมีขนาดเล็กลงค่ะถ้ามีเพลี้ยจำนวนมาก จะส่งผลทำลายรุนแรงต่อต้นถั่วฝักยาว ทำให้หยุดการเจริญเติบโตและตายในที่สุด วิธีการกำจัดก็มีหลายอย่างค่ะ แต่ที่เลือกใช้เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ ถ้าจำนวนต้นของเราไม่มากเกินไป ก็ใช้วิธีบี้ให้ตายคามือไปเลยค่ะ ไม่ต้องทิ้งไว้เป็นภัยกับแปลงถั่วแล้วนะคะ สิ่งสำคัญถ้ามีเพลี้ยเราจะเห็นมดดำหรือมดละเอียดวนเวียนอยู่กับเพลี้ยค่ะ ซึ่งทั้งมดและเพลี้ยเนี่ยเขามีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะเพราะเมื่อเพลี้ยดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นถั่วแล้ว ก็จะถ่ายมูลออกมา จากนั้นมดก็จะเข้าไปกินน้ำหวานจากมูลโดยที่ไม่ทำร้ายเพลี้ยค่ะ มดจะคอยดูแลเพลี้ยเป็นอย่างดี ไม่ให้มีแมลงอื่นมาทำร้ายได้เลยนะคะ ซึ่งบางครั้งพวกมดนี่แหละค่ะ เป็นผู้นำเพลี้ยมาสู่แปลงผักของเรา ดังนั้นเราจำเป็นต้องจัดการที่ต้นเหตุด้วย คือต้องกำจัดมดให้หมดไปจากแปลงผักของเราด้วยค่ะ ซึ่งการกำจัดมดก็มีหลายอย่างหลายวิธีเช่นกัน ถ้าแบบง่ายๆก็น้ำยาล้างจานสัก สองถึงสาม หยด ผสมใส่น้ำและฉีดไปที่มดเลยค่ะ เขาจะหายไปพักนึง หมั่นฉีดบ่อยๆ ก็จะหายไปเองแหละค่ะ ในระหว่างนั้นก็อย่าลืมกำจัดเพลี้ยไปพร้อมกันเลยนะคะ เมื่อก้านช่อดอกเจริญเติบโตเต็มที่จะมีตุ่มเล็กๆงอกออกมาจากปลายก้านนะคะ แล้วก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นดอกถั่ว ซึ่งดอกถั่วเนี่ยถือว่าเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะคะ เพราะว่าจะมีทั้งเกสรตัวเมีย และก็เกสรตัวผู้อยู่ในดอกเดียวกัน ในก้านช่อดอกหนึ่งๆเนี่ยอาจจะมีดอกที่บานพร้อมกันได้หลายดอกเลยก็ได้ ก็ขึ้นอยู่ความสมบูรณ์ของลำต้นนะคะ ดอกจะบานในช่วงเช้าแล้วหุบลงในช่วงบ่าย ซึ่งก็จะมีการผสมเกสรกันในวันนั้นนั่นเองอะค่ะ และหลังจากผสมเกสรแล้วกลีบดอกจะเริ่ม แห้งเหี่ยวลงนะคะ และฝักถั่วจะค่อยๆพัฒนายาวและโตออกมาเรื่อยๆ จนดันกลีบดอกเนี่ยนะคะ ให้หลุดร่วงลงไปในที่สุดค่ะ เมื่อฝักถั่วเริ่มเจริญเติบโตขึ้นนะคะ ในช่วงนี้จะก็มีข้อควรระวังเหมือนเดิมค่ะ คือหนอนเจาะฝักถั่ว ซึ่งเกิดจากผีเสื้อกลางคืนขนาดเล็กนะคะ มาแอบไข่ไว้ที่ขั้วฝัก ซึ่งสังเกตเห็นได้ยากมาก หรือจะบอกว่ามองไม่เห็นเลยค่ะ จะรู้อีกทีว่าโดนเล่นงานซะแล้วก็ต่อเมื่อฝักถั่วของเราโดนหนอนเจาะจนเป็นรูเสียหายแล้วนั่นเองค่ะ เพราะว่าหนอนมีขนาดเล็กมาก แล้วก็มีสีเขียวเช่นเดียวกับฝักถั่วนะคะ จึงสังเกตเห็นได้ยาก หนอนจะฝังตัวเข้าไปอยู่ในฝักถั่วแล้วก็กัดกินเนื้อเยื่อในฝักจนเป็นรู ถ้าฝักของเรามีขนาดเล็ก ก็จะขาดหลุดร่วงลงมาเลย ส่วนหนอนไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เขาก็ชักใยไปกินถั่วฝักใหม่นั่นเองค่ะ แต่ถ้าฝักถั่วที่โตแล้วเนี่ยก็จะไม่ขาดหรือหลุดร่วงลงมานะคะ แต่สามารถเจริญเติบโตได้เรื่อยๆ เพียงแต่ฝักถั่วของเราจะไม่มีคุณภาพ ฝักถั่วจะเล็กลีบ ที่สำคัญขายไม่ได้ราคาค่ะ ซึ่งวิธีกำจัดก็เช่นเคยมีได้หลากหลายวิธีนะคะ แต่ที่ถนัดที่สุดแล้วก็แคะค่ะ แคะมันออกมาเลย อย่าปล่อยให้มันอยู่ในฝักถั่วเราต่อไปนะคะ แต่ถ้าว่าเป็นแปลงปลูกใหญ่ๆคงจะไม่ไหว หน้ามืดซะก่อนแน่นอนค่ะและอีกวิธีที่เราเลือกใช้ที่ดีที่สุดในการกำจัดหนอนนะคะ ก็คือเลี้ยงมดแดงค่ะ ซึ่งมดแดงเนี่ยเขาจะออกสำรวจทั่วแปลงฝักถั่วแล้วก็ไล่จับหนอนที่อยู่ในฝักมากินเป็นอาหาร ก็มีคำถามกลับมาอีกว่า อ้าว แล้วอย่างนี้มดแดงจะไม่พาเพี้ยกลับมาด้วยเหรอคะ คำตอบค่ะ เนื่องจากแปลงถั่วที่เราปลูกเนี่ยมีขนาดเล็ก เราสามารถดูแลได้ทั่วถึง การดูแลเรื่องเพลี้ยจึงง่ายกว่าการจับหนอนค่ะ เพราะเพลี้ยเนี่ยสามารถสังเกตเห็นได้ง่ายกว่ามากกำจัดได้ง่ายกว่า ที่สำคัญหากเป็นฤดูร้อนมดแดงก็ไม่ค่อยมีปัญหากับเพลี้ยเท่าไหร่ จะมีมากในฤดูฝนที่จะมีเพลี้ยระบาดมากค่ะ ที่ทดลองทำมาก็ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ สามารถคุมเรื่องของหนอนเจาะฝักถั่วได้ดีค่ะ พอที่จะเสี่ยงกันได้ แต่ถ้าเป็นแปลงขนาดใหญ่เนี่ยไม่แนะนำค่ะ เพราะไม่คุ้มค่าจริงๆ อย่าลืมนะคะว่ามดกับเพลี้ยเนี่ยเขาเป็นมิตรกัน ก็ต้องหาวิธีดูแลกันนะคะ มีหลากหลายวิธีแต่ทั้งนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละท่านที่จะพิจารณากันเลยนะคะ เอาที่สบายใจค่ะ การบำรุงดูแลต้นถั่วฝักยาว เราก็ยังทำเช่นเดิมนะคะ รดน้ำเช้าเย็นทุกวัน กำจัดวัชพืชที่แปลงปลูกค่ะ ใส่ปุ๋ยเปลือกไข่ และก็น้ำหมักมูลวัวผสมน้ำรดนะคะ แต่น้ำหมักมูลวัวเนี่ยอย่ารดบ่อยมากนะคะ แค่เดือนละครั้งก็พอ เพราะน้ำหมักเนี่ยจะเร่งการเจริญเติบโตที่ใบมากเกินไป สารอาหารจะไปใช้กับการผลิตใบจนเกิดอาการบ้าใบค่ะทำให้ดอกและฝักได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะคะ และก็ถึงเวลาของการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วค่ะ ในการเก็บถั่วฝักยาวนะคะ ให้เราเด็ดที่ขั้วฝักได้เลยค่ะ แต่ก็ต้องระวังดอกอื่นๆที่อยู่ในช่อดอกเดียวกัน อย่าให้ขาดหรือหลุดร่วงนะคะ อย่าใช้กรรไกรหรือมีดตัดที่ขั้วหรือก้านดอกเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะส่งผลต่อการออกดอกใหม่แน่ๆเลยค่ะ ในคลิปนี้จะบันทึกการเก็บเฉพาะรอบแรกนะคะ ดังนั้นจำนวนต้นที่เราปลูกไว้ทั้งหมด สามสิบห้า ต้น สามารถเก็บผลผลิตในรอบแรกได้ สามถึงสี่ ครั้งเลยทีเดียวค่ะ โดยครั้งที่หนึ่งสามารถเก็บฝักได้น้ำหนักจำนวนครึ่งกิโลกรัมค่ะ การเก็บครั้งที่สองสามารถเก็บฝักถั่วได้ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ครั้งที่สามและสี่สามารถเก็บได้ หนึ่ง กิโลกรัม โดยรวมแล้วเฉพาะรอบแรกนะคะ ขอย้ำว่าแค่รอบแรกนะคะ ต้นถั่วของเราสามารถเก็บได้ทั้งสิ้น สาม กิโลกรัมค่ะ สำหรับการปลูกถั่วฝักยาวในครั้งนี้ปัญหาที่พบหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตพบว่า หนึ่ง บริเวณส่วนหัวของถั่วฝักยาวจะมีขนาดเล็กและลีบ ฝักโตไม่สม่ำเสมอ ซึ่งอาจมาจากการให้ปุ๋ยบำรุงไม่เพียงพอ และระยะปลูกระหว่างต้นชิดกันเกินไป สอง การทำค้างผักแบบไม้ผ่าซีก ส่งผลให้ลำต้นของถั่วหรือก้าน ช่อดอก หักพับได้ง่าย สาม แสงเป็นสิ่งจำเป็นของต้นถั่วฝักยาว เนื่องจากบริเวณที่ปลูกโดนแดดเพียงช่วงเช้า ในช่วงบ่ายจะไม่โดนแดด ซึ่งทำให้ฝักถั่วเจริญเติบโตไม่สม่ำเสมอกัน สี่ เพลี้ย หนอนและมด ล้วนส่งผลด้านลบต่อถั่วฝักยาวทั้งสิ้นค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ การปลูกถั่วฝักยาวไม่ใช่เรื่องยากต่อไปค่ะ แต่จำเป็นต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจกับพืชทุกชนิดก่อนที่เราจะปลูกทุกครั้ง เพียงเท่านี้เราก็มีถั่วฝักยาวแบบปลอดภัยจากสารพิษไว้รับประทานกันแล้วค่ะ และที่สำคัญยังมีแจกจ่ายแบ่งปันให้เพื่อนบ้านด้วยนะคะ ฟาร์มสุข Lifestyle my home ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตาม สั่นกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ หากมีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ ฝากไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในฟาร์มสุข Lifestyle my home สวัสดีค่ะ